ครับพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องด้วยครับผมตอนนี้ผมเอาอันแลนมาสู้กับ มาจ้า <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับผม มาเจอแล้วครับผม วันนี้รู้สึกว่าเจ็บคอนิดหน่อย เจ็บคอไม่เป็นไรยังเล่นได้ครับผม ช่วงนี้ผมไม่ได้ stream เลยครับพี่น้องเพราะว่าผม ติดภาระอยู่ครับผมหลายวัน แล้วก็ช่วงนี้เขาไม่ค่อยดีด้วยนะถ้าเรา stream ไปก็ ไม่ค่อยจะมีเพื่อนๆว่างเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆก็มีภาระเหมือนกันครับผม โอ้โห คนนี้ไม่ธรรมดาเลย
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way.
ออกอุ้ย แย่แล้ว แย่เลยโอ้โห โดนอันเตะเขา เอาไม่รอด คนนี้ ผมคิดว่าเขาเล่นฉลาดครับผม น่าจะสู้ยากไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอกอันเตะเราไม่เกิด เมื่อกี้ถ้าอันเตะเกิดก็จบแล้ว โอ้โหดูดิ เขาวิ่งไปหาปอมเขาเลย เขาอ้างไปป้อมเขาอ้างไปป้อมอย่างเดียวเลย เอาไงเอาไงเพื่อนเอาไงเอาไง ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> มันกินยาได้อะ โถ่ ตัวนี้ก็อันแรกของเราเคยชนะมาเยอะแล้วครับผม เราต้องอาศัยของเล่นคนเล่น คนเล่นเขาดีแค่ไหนฉลาดแค่ไหน แค่นั้นเองครับผม คนเล่นนี่ก็ฉลาดนะครับผม แต่ไม่เท่าไรหรอก ก็สู้เราไม่ได้หรอก อันเตะเขาก็มีประมาณนะ อันเตะเขามีนิดเดียวเอง ตายก่อน <laughs> โอเคหนึ่งเท่ากันแล้ว ก็ไม่เท่าไรหรอกมั้ง เอาละครับพี่น้องใครยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม เราจะได้เจอกันทุกวัน เลย ดูจังหวะเขาเล่นอย่าเพิ่งลุยเพราะว่ามันมันฉลาดมากตอนเวลาเราลอยไปอ่ะเขาเราลอยไปอ่ะมันมันเขาไปไปไปอยู่ในปอมเขา อย่างนั้นเราก็เสียเปรียบเราตีเขาไม่ได้ โอ้เจ๋วเลย จบเรื่องจบเรื่อง เขาแรงมาก ป้อมเราแตกหนึ่ง เสียดายจัง เราต้องอันแตะก่อนครับผม อันแตะก่อนเลย รออะไรอีกล่ะ นั่นไง เขารีบร้อนมากินยา ยาเกิดไม่ทันครับผมตีป้อมมา ตีป้อมเขาก่อน มันจะได้เท่ากัน อ่า เท่ากันแล้วเท่ากันแล้ว อันนี้สองสองเท่ากันเขาก็เล่นฉลาดนะแต่ไม่ถึงเราหรอกเราฉลาดฝ่า อันแลนของเราเก่งกว่า มาเลยเพื่อนไม่รอช้าแล้วเราอันแตะก่อนเลยครับผม อันแตะก่อนมีเปรียบครับผม อันแตะก่อนได้เปรียบ เขารีบไปกินยา อืมเขาเดินไวชิบหายเลย เขาเอาตัวรอเอาตัวรอดแล้วมาก สู้เราไม่ได้หรอก ดูอันแตะเขาดิ อันแตะของเขาลดสถานะมากเลย ตีไม่โดน ไม่ชนะเราหรอกโอ้โหเล่นยังไงก็ไม่ชนะหรอก ตอนนี้สองสองทางการเอง อืม มาทำไมมาทำไมหมดอันแตะแล้วมาทำไม นั่นไง <laughs> เขาไม่รีบกลับบ้านนะเขา ออกมาหาเราเฉย จะสู้เราได้ไหมนะออกมาหาเราอ่ะ อ่าสามตัวมันน้อยไปแล้วเพื่อน เราให้โอกาสเขาเก็บตังค์ก่อนครับผม น่าจะสักห้าตัวก็บอกแล้วนะมั้ง สู้เราให้ได้ห้าตัวเลยเพื่อน เราให้โอกาสเยอะแล้วนะ โอ้โหดู ดู โอ้เขาแรงมากดูดิ โอ้โห <laughs>
Can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my
อืมเขาเลยตีปอมเลยนะเพื่อนนะ
Place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half full, I know it's easy.
อยู่ในปอมก็ต่อยด้วยเว้ย
Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna
อืมแกงอะไรอีกแกงอะไรอีกเรามีดาบแดงแล้วอ่ะ ก็แรงกว่าเดิมครับเพื่อน หาอะไรหนีไปป้อมหาอะไรหนีไปป้อมป้อมไปช่วยอะไรเราได้นะเว้ย ตีป้อมให้เจ็บเหมือนกัน ออกมาเลยเพื่อน ห้าตัวเราจะจบป้อมแล้ว แน่นอนเข้าสู่เราไม่ได้หรอก ของเขามีประมาณนี้ของเรามีประมาณนี้ โอ้โหแจ๋วเลย <laughs> จังหวะนี้โทรศัพท์ยังกระตุกอีกด้วย <laughs> โอ้โหสีมือโทรศัพท์กระตุกเพื่อนเอ้ย เล่นเล่นกับคนตึงแล้วโทรศัพท์เรากระตุกด้วยดูดิ มันโหดแค่ไหนนะครับเพื่อน มา ถ้าโทรศัพท์เราเล่นดีโหไม่ต้องมาลองหรอก แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอโอ้โห เจ๋วเลยโอ้โหเขามีน้ำแข็ง โอ้โห สุดยอด ว้าแล้วเขาเล่นฉลาดเราแพ้จนได้ดูดิ เขารีบตีปอมอย่างสบายใจเลยเพื่อนนะ ถ้าเราเอาชนะเราชนะตีปอมแตกตั้งนานแล้ว เขาเสียเปรียบตรงว่าเขาเขามีน้ำแข็งโอ้โห สุดยอดเลยให้โอกาสเขา แล้วเขาเอาน้ำแข็งมาเราไม่รู้ตัวเขาเราเขามีน้ำแข็งเลย ได้มากแล้วเขาก็แรงด้วย ของเราก็เต็มทองแล้วก็แข็งก็คองก็เยอะเหมือนกัน นะเราพี่น้องก็ คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมเรา ก็ตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ทีนี้สวัสดีครับ